ถอยจากจิตอีกอย่ามัวแต่ในจิตดิถอยจากจิตอี
Lùi từ tâm trước, đừng ám ảnh trong tâm.
ก ถอยจากตัวถอยอ
Lùi từ tâm trước,
ีก
lùi từ cái lùi trước.
ตัวถอยสละตัวถอย ตัวถอยสลายตัวถอย
Cái lùi không cái lùi giải đi cái lùi,
ตัว ถอยไม่เอาตัวถอย
cái lùi không lấy cái lùi,
ถอยจากตัวถอยอี
lùi từ cái lùi trước
ก กันแบบไม่มีขอบเขต
và theo cách không có giới hạn.
ไม่ค้างอยู่ตรงจิตมันก็คาอยู่นั่นแหละเออ ถอยอีก
Treo vào tâm thì cứ mắc lại như vậy.
ถอยจากจิตอีก
Lùi tiếp, lùi từ tâm tiếp,
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยอีก
lùi từ cái lùi cái không lùi tiếp
กันแบบไม่มีขอบเขตเหมือนเดิม
và theo cách không có giới hạn.
ถอยจากจิตอีก ถอยจากความรู้สึกอีก
Lùi từ tâm tiếp,
ลูก
lùi từ tâm tiếp.
ไปค้างอยู่ตรงจิตมันก็ค้างอยู่แหละ
Nếu mà mắc ở chỗ tâm thì
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยอีก
lùi từ cái lùi cái không lùi tiếp.
จิตไม่ใช่การเอาซ้อนจิต
Tâm không phải sự lấy chồng tâm.
สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในเอาในไม่เอา
Thứ mà không phải cái gì trong lấy trong không lấy.
สิ่งที่ไม่ใช่อะไรในเอาในไม่เอา
Thứ mà không phải cái gì trong lấy, cái gì trong không lấy.
ไม่ใช่การเอาซ้อนกายไม่ใช่การเอาซ้อนจิตไม่ใช่การเอา
Không phải là sự lấy chồng thân, không phải là sự lấy chồng tâm, mà không phải là sự lấy chồng.
ซ้อนสรรพสิ่ง สิ่งที่ มันไม่ใช่ อะไรในเอาอะไรในไม่เอา
Thứ mà không phải cái gì trong lấy, trong không lấy.
คลายทิ้งคลาย
Giải tỏa bỏ giải tỏa.
ถ้ายังทรงจิตอยู่มันยังค้างอยู่มัน ต้องถอยอีก
Vẫn còn ở trong tâm thì vẫn còn mắc, lùi tiếp,
คลายออกจากจิตอีก ถอยจากตัว
lùi từ thân, lùi từ tâm tiếp,
ถอยอีก
lùi từ cái lùi tiếp.
ตัวถอยสลายตัวถอยเองตัวถอยสละตัวถอยเองตัวถอยไม่
Cái lùi giải trừ chính cái lùi,
เหลือตัวถอยเอง
cái lùi xả ly chính cái lùi,
ถอยจากตัวถอยตัว ไม่ถอย
cái lùi bỏ chính cái lùi, lùi từ cái lùi cái không lùi.
มันไม่ใช่การเอาซ้อนสรรพสิ่ง
Không phải là sự lấy chồng,
มันไม่ใช่การเอาซ้อนกายไม่ใช่ การเอาซ้อนเกี่ยวเหนี่ยวรั้งนั่นน่ะ
không phải là sự lấy chồng
ก็ถอย
thì hãy lùi,
ถอยจากกายถอยจากจิต
lùi từ thân, lùi từ tâm,
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
lùi từ cái lùi cái không lùi,
พร้อมกันเลยทุกอย่าง
đồng thời luôn mọi thứ.
พวกไหนอ่อนแอจะได้เลิกอ่อนแอพวกไหนหย่อนยานจะได้เลิกหย่อนยาน
Người nào yếu ớt thì hết yếu ớt, người nào dễ đuôi thì hết dễ đuôi.
พวกไหนสเปสปะอยู่มันก็จะได้เลิกสเปส ปะ
Người nào mà vẫn đang còn lung ta lung tung thì hết lung ta lung tung.
ตัณหา สเปสปะ ตัณหาสุดโต่งตัณหาหย่อนยาน
Tham ái cực đoan, tham ái dễ đuôi.
สมุทัยทั้งทั้งขึ้นทั้งล่อง
Đơn khổ toàn phần.
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อีก
Không thì hãy lùi từ không, lùi từ không không.
ไม่เอาก็ถอยจากเอาไม่เอาอี
Không lấy thì lùi từ lấy, lùi từ không lấy tiếp.
ก ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกไม่เอามันทั้ง
Không lấy rồi không lấy tiếp.
เอาทั้งไม่เอาเรื่อยๆอีก
Không lấy cả lấy cả không lấy liên tục tiếp.
มันจ้าออกไม่มีขอบเขตออก
Chiếu sáng, không có giới hạn.
นี่แหละมันจึงจะเรียกว่าสละจริงถ้า มันรวมกลุ่มกันอยู่ทรงนิ่งทรงเฉยอยู่มันยังไม่ได้สละ
Như thế thì mới gọi là xả ly. Còn ở trong bất động như thế,
ตัวมันเองนะ
không gọi là xả ly.
สภาวะ มันอุปทานผนวกสภาวะอยู่
Vẫn còn ảo tưởng, tham ái ảo tưởng mắc kết tâm,
สภาวะ มันยังไม่ได้สละสภาวะเลย
vẫn còn kết trạng thái.
จนกว่ามันจะไม่มีขอบเขตออกนั่น แหละจึงเรียกว่าสละจริง
Cho đến khi nó không có giới hạn ra,
สภาวะสละสภาวะลักษณะ
trạng thái xả ly trạng
สละลักษณะ
đặc tính xả ly đặc tính.
ตัวสละก็สละตัวสละ เอง
Cái xả ly thì xả ly chính cái xả ly.
ถอยจากไม่ไม่ไม่
Lùi từ không không không.
ถอยจากเอาไม่เอา
Lùi từ lấy không lấy.
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Lùi từ cái lùi cái không lùi.
แล้วมันจะเลิกสเปสปะเลิกหย่อนยานไป เองเลิก
Rồi nó sẽ tự hết lung tung,
เลิกทั้งสุดโต่งเลิกทั้งหย่อนยานไปเอง
hết dễ đuôi. Nó sẽ tự hết cực đoan, hết dễ đuôi.
มัวแต่อะไรในอะไรมันก็หย่อนยานไป เรื่อย
Mãi nghĩ cái gì về cái gì thì cứ dễ đuôi suốt.
คลายจากไม่ไม่ไม่อี
Giải tỏa ra từ không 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 tiếp.
ก ถอยจากไม่ไม่ไม่อ
Lùi từ không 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 tiếp.
ีก เป็นแบบไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่ไป
Và theo cách không phải cái gì trong phải trong không phải.
เป็นแบบไม่ใช่ อะไรในไม่ในไม่ไม่ไป
Và theo cách không phải cái gì trong không trong không không đi.
เป็นแบบไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่ไป
Và theo cách không phải cái gì trong phải trong không phải đi.
ไม่อีกถอยจากไม่ไม่ไม่อ
Không tiếp. Lùi từ không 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 tiếp.
ีก เป็นแบบไม่มีขอบเขต
Và theo cách không có giới hạn.
สุดโต่งก็จะเลิกสุดโต่งไปหย่อนยานก็ จะเลิกหย่อน
Cực đoan thì cái gì hết cực đoan, dễ đuôi thì cái gì hết dễ đuôi đi.
ยานไป ส่วนตรงกลางก็ไม่ต้อง
Còn ở giữa cũng không cần.
กลางไม่ใช่อะไรในกลาง
Giữa không phải cái gì ở giữa.
กลางที่ไม่ใช่อะไรในกลาง
Giữa mà không phải cái gì ở giữa.
ถ้าอะไรในกลางมันก็หลงกลางกลาง หลงกลาง
Nếu cái gì ở giữa thì ảo tưởng ở giữa.
กลางที่มันไม่ใช่อะไรในกลาง
Giữa mà không phải cái gì ở giữa.
ก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอานั่นแหละ เอ อ
Không lấy ngay cả cái không lấy.
ถอยแล้วก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Lùi rồi lại lùi tiếp,
อีก
lùi từ cái lùi cái không lùi tiếp.
บางที มันไม่สุดไงมันถอยไม่ สุดตัวถอย
Đôi khi nó không tận cùng, nó không lùi từ cái lùi,
ถอยพอกำกาถอยพอครึ่งกลางอะไรเงี้ย
lùi theo cái kiểu nửa vời.
มันถอยไม่สุดตัวถอยอ่ะ
Cái lùi không tận cùng cái lùi,
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยเนี่ย
lùi từ cái lùi cái không lùi,
มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มี ขอบเขตไป
nó sẽ tự trở thành thứ mà không có giới hạn.
ปัญหามันเยอะปัญหาออฟ ไลน์มันเยอะ
Tham ái nhiều, tham ái lòng
มัน อะไรกับอะไรมันเยอะตาหูจมูกลิ้นกาย ใจมัวแต่อะไรกับอะไรซ้อน
mắt tai mũi lưỡi nó cứ chồng
ปัญหาออฟไลน์เยอะ มากหรือว่า
tham ái nó lòng nhiều,
ภาวะหย่อนยาน
nó sinh lên cái trạng thái
มัวแต่ผิวเผินอยู่ แค่อินทรีย์แค่อายตนะหรือหย่อนยาน
dễ xuôi. Thì ở mỗi hời hợt ở căn ở giác quan nó là tham ái dễ xuôi.
ลึกหมด ลึกนี่ ในหมดใน ลึกหมดลึกสิ ในก็หมดใน
Sâu thì hết sâu đi, trong thì hết trong đi.
ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ ไม่สิ
Không phải cái gì trong không, trong không không
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ ละ
không thì không phải cái gì trong không, trong không không.
เอาก็ไม่ใช่อะไรในเอาในไม่เอา
Trong lấy thì không phải cái gì trong lấy, trong không lấy đi.
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่นั่น แหละ
Không phải thì không phải cái gì trong phải, trong không phải đi.
ในหมดในนี่
Trong hết trong đi.
ลึกหมดลึกตื้นหมดตื้นหมดลึกหมดตื้น
Sâu sắc hết sâu sắc đi, nông hết nông đi, hết nông hết sâu.
ไม่แล้วก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อีก
Không thì hãy lùi từ không, từ không không,
ไม่ ไม่เอาไม่
không không lấy không,
ไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่
không và không phải cái gì trong không.
อะไรก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละ เออมันจะได้คลาย
Cái gì thì cũng không lấy cả lấy cả không lấy.
ออกหมดทุกกลีบ ดอก อุปทาน ลักษณะ
Tập tính của ảo tưởng dính mắc,
ลักษณะอุปทานทั้งหลายโลกที่มันเกาะอยู่ยึดอยู่เนี่ย
tập tính của mọi ảo tưởng dính mắc nó vẫn còn bám víu.
บอกแล้วไม่ใช่การเอาซ้อน จิตไม่ใช่การเอา
Nó nói rồi,
ซ้อน กายไม่ใช่การเอาซ้อนอินทรีย์ซ้อ
không phải là sự lấy
นยตนะ
chồng căn, không phải là sự lấy chồng giác quan.
สิ่งที่มันจากไม่เอาทั้งเอาทั้ง ไม่เอาก็ต้องตลอด
Thứ mà từ không lấy cả lấy cả không lấy mọi thời.
จะได้บานทิ้งบานบานทิ้งบาน บานหมดบาน
Lấy từ nở bỏ nở, nở bỏ nở, nở bỏ nở,
คลายทิ้งคลายคลายหมดคลาย
giải tỏa bỏ giải tỏa, giải tỏa hết giải tỏa.
มันไม่ใช่ไปเจริญเอาไม่ใช่ปฏิบัติ เอาในธาตุ
Nó phải đi phát triển lấy, đi thực hành
สี่ขันธ์ห้าขันธ์ไหน
đi đến đâu.
มันไม่ใช่การไปเจริญเอาปฏิบัติเอา
Nó phải là sự phát triển lấy, sự thực hành lấy.
ทุกอย่างมันจากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Mọi thứ nó từ không lấy cả lấy cả không lấy.
จนมันไม่ใช่การเอาซ้อนกายจนมันไม่ใช่ การเอาซ้อนจิตน่ะ
Cái kia nó không phải là sự lấy chồng thân, nó không phải sự lấy chồng tâm,
จน มันไม่ใช่การเอาซ้อนอินทรีย์ ซ้อนยตนะ
không phải là sự lấy chồng căn, chồng giác quan.
หมดตัวหมดบาน
Hết nụ hết nở,
หมดคลายหมดไม่คลาย
hết giải tỏa hết không giải.
ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
Mọi thứ từ không lấy cả lấy cả không lấy.
คลายทิ้งคลาย
Giải tỏa bỏ giải tỏa,
คลายช่วยหลุดช่วย
giải tỏa giúp giải,
ไม่ใช่ถลำลึก
không phải đi cắm sâu vào,
ไม่ใช่มัวแต่ถลำลึกใน กายในจิตมัว
không phải ám ảnh cắm sâu vào
แต่ถลำลึกใน อินทรีย ตนะ
trong căn, trong các quan.
คลายทิ้งคลายคลาย หมดคลาย
Giải tỏa bỏ giải tỏa, giải tỏa hết giải tỏa.
ทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Mọi thứ từ không lấy cả lấy cả không lấy.
ดั้งเดิมแท้แล้วมันไม่มีอยู่แล้วทั้ง เอาไม่เอา
Nguyên lúc ban đầu nó đã không có rồi, cả lấy cả
มันไม่มี ทั้งเอาทั้งไม่เอา
nó không có cả lấy cả.
เพราะนั้นทุกอย่างก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เ อา
Thế mọi thứ hãy từ không lấy cả lấy cả không lấy.
มันก็จะคลายทิ้งคลายไปเรื่
Nó sẽ giải tỏa bỏ giải tỏa liên tục,
อยๆจนหมดตัว หมดบาน
hết nụ hết nở,
หมดคลายหมดไม่คลาย
hết giải tỏa hết không giải tỏa.
ได้กลายเป็นว่างล้างของพระ วัฏล้วนไปนิพพานล้างของพระวัฏล้วนไป
Nó sẽ trở thành trống không của trở thành niết bàn của luân hồi thuần túy.
เรียกว่าไม่เป็นตุไม่เป็นตะ
Gọi là không là quan trọng hóa,
ไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
không là cả là cả không là.
แล้วแล้วก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่ เอากันตลอด
Cái gì cái gì thì cũng từ không lấy cả lấy cả không lấy mọi thời.
ในนิสัยที่มันเอาซ้อนจิต ซ้อนสภาวะต่างๆมันก็หลุดออกไปเอง
Cái thói quen mà nó chồng căn lấy mọi thứ, nó sẽ tự giải thoát ra.
ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกประเภทกรรมทุกกรณีกรรมของทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิ อโหสิ อโหสิ อโหสิ